มันงัวป่วยในคอก เพิ่นเจ็บขาเนาะค่ะเนาะ นี่บำบัดมาเป็นเดือนแล้วเพิ่งแต่สิย่างได้นี่จ้ะย่างได้ได้สองสามมื้อนี่ เพิ่งแต่ลุกได้เออเก่งอยู่ เก่งแล้วกำลังฝึกย่างจิจะจิจะคือคนนี่ล่ะค่ะ <laughs> ตะกี้ใส่นี่ใส่ใส่แนวดึงเด้อค่ะเด้อ ให้เพิ่นฝึกย่าง ยกเพิ่นขึ้นให้เพิ่นฝึกย่างเพิ่นบ่มีแรงเลยเด้อค่ะขาเพิ่นน่ะเพิ่นบ่อยากสู้บ่อยากลุกบ่อยากหยัง นอนกินอาหาร ก็เลยซอยเพิ่นนี่หัวก็ปล่อยได้วางได้จ้ะ สองสามมื้อนี่แหละจ้าอีกจักหน่อยก็สิแข็งแรงแล้วจ้า นี่งัวตัวนี้ก็บ่ไปไสดอกนี่หากินนำหมู่ ขังไว้ในคอกหมู่ขี้ดื้อแหน่หมู่ขามน้ำแหน่หยังแหน่เราก็สิขังไว้เนาะค่ะเนาะนี่ นี่งัวถือขังเอาหญ้าให้กินเอาค่ะอยากออกไปนำหมู่เด่น ไปบ่ได้ดอกมันขามน้ำไปกินข้าวเขาพุ่นโอ้ยเสียเงิน อ่าต้องขังไว้ในคอกเอาหญ้าให้กินเอาค่ะหมู่นี่ก็ปล่อยออกไปอยู่แต่ว่าเขามาหาหมู่นี่ หากินนำหมู่เพราะหมู่ได้กินอาหารแซ่บๆเด้ ได้กินหญ้าเขียวได้กินอาหาร หัวอาหารข้นแน่เนี่ยเพิ่นก็มักปานหยังล่ะมื้อนี้บ่ไปไสแล้วปล่อยออกไปก็กลับเข้ามาคือเก่านี่ เอองัวตัวนี้ บ่ดื้อนำหมู่ดอกแต่ว่าหั้นบ่ไปไส วนๆเวียนๆหากินนำหมู่อยู่นี่จ้า นี่เออกินหญ้าคำบักใหญ่เลย สมเพิ่นเจ็บขาลุกบ่ได้อยู่เป็นเดือนเพิ่นก็บ่จ่อยเลยค่ะเด้อ เพิ่นบ่จ่อยเด้ นี่โอ้ยเป็นแผลอยู่เป็นแผลเพราะว่าห้อยเฮาเอาอั่น เอาเอาถุงแนวยกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มันก็สิเป็นแผล ตรงห้อยที่ว่า ยกให้เพิ่นย่างอะเนาะค่ะเนาะยกขึ้นให้เพิ่นย่างเดียดแข้งเดียดขาเนาะค่ะเนาะมันก็สิเป็นห้อยอยู่จักหน่อยค่ะ ใกล้สิเซาแล้วล่ะแผลก็ดีขึ้นหมดแล้วบ่มีแผลแล้วล่ะ แต่ถ้าเอายาแหละฉีดไว้ย้านมันแมงวันมาจับ ก็เลยเอายาฉีดไปทายาไปเนาะค่ะเนาะ มาเมืองต่อไปยามเพิ่นย่างได้ว่าเพิ่นสิดื้อส่ำใดนี่ดื้อสุดยอดเลยนี่ นี่ก็พาหมู่หากินข้าวคือกันเด้อนี่ค่ะเด้อ พูนหาออกไปข้างนอก หัวหน้างัวน้อยตัวนี้หัวหน้างัวน้อย